ผลเสมอ 2-2 ที่โรงละครแห่งความฝันสำหรับเกมเจอเซบีย่านัดล่าสุดของปีศาจแดง ดูเหมือนว่าทีมของเอริก เทนฮากจะต้องจ่ายด้วยราคาที่แสนแพง ชนิดแพงเกินกว่าที่คาดคิดเอาไว้นะครับ เพราะไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันที่ไม่เป็นอย่างใจหวัง โอเคแหละว่าอย่างน้อยไม่แพ้ และแม้เซบีย่าจะยิง 2 ประตูในฐานะทีมเยือน แต่กติกาที่บังคับใช้ใหม่ของการแข่งขัน ไม่ได้นำเอากฎ away goal มานับอีกต่อไปแล้ว นั่นหมายความว่านัดที่ 2 กับทริปไปเยือนลามอนซานเชสปิดควรหลังเหย้าของเซบีย่าปีศาจแดงก็อาจพอคิดได้ว่าเริ่มต้นกันใหม่ แต่ราคาที่ต้องจ่ายมันมหาศาลเหลือประมาณ ทั้งอาการบาดเจ็บของราฟาเอลวารานที่ยังไม่ชัวร์ด้วยซ้ำว่าหนักเบาแค่ไหน ส่วนที่หนักแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะถึงขั้นปิดเทอมก่อนเพื่อนเลยไหม ก็คือในรายของลิซานโดร มาร์ติเนสลำพังคู่เซนเตอร์คู่นี้ขาดคนหนึ่งคนใดไป ก็ส่งผลกระทบกับภาพรวม การจัดระเบียบเกมรับมากอยู่แล้ว แต่นี่เล่นขาดไปพร้อมกัน 2 คน แฟนผีก็นึกเห็นหน้าแฮร์รี่แม็กไกวร์หวน reunion ตัวจริงคู่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจกันเฮือกใหญ่ละครับงานนี้ แล้วก็ยังไม่ต้องนับว่าเกมเยือนยังจะไม่สามารถใช้บริการมิดฟิลด์พลังใบอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่สะสมใบเหลืองครบโควต้าคาดโทษ จุดนี้ก็ทำให้แฟนผีหวนไปถึงเกมพรีเมียร์ลีกที่พังภาพในเกมเจอกับแอสตันวิลล่าซึ่งนั่นคือพรีเมียร์ลีกเกมเดียวในซีซั่นนี้ที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสพลาดลงสนาม โดยเหตุผลสะสมใบเหลืองครบโควต้าเช่นกัน ขณะที่รอบวันที่ผ่านมาแม้จะดูเหมือนมีข่าวดีบ้าง จากการที่หลายสื่อคาดการณ์ว่ามาคัส แรชฟอร์ดน่าจะหายเจ็บทันเกมไปเยือนถิ่นกระทิงดุทว่าตัวของรายงานข่าวก็ยังเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น เพราะข้อเท็จจริงคือจนถึงเวลานี้ ก็ยังไม่มีกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนเผยออกมาจากสโมสรแม้แต่น้อยว่า สรุปแล้วแรชฟอร์ดจะกลับมาได้เมื่อไหร่ ตรงตามที่เอริก เทนฮากใช้คำพูดในการสัมภาษณ์ต่อประเด็นเรื่องของแรชฟอร์ดเอาไว้ว่า ผมคาดหวังนะนี่คือโอกาส แต่ผมก็ confirm ไม่ได้ว่าเขาจะกลับมาพร้อมเมื่อไหร่ ขณะที่ตัวของแรชฟอร์ดก็มีเพียงการทวิตข้อความไว้บนแพลตฟอร์มออนไลน์วันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาระบุว่า ผมกำลังทำงานหนักกับนักกายภาพของทีม เพื่อจะได้กลับมาให้เร็วที่สุดไว้เจอกันเร็วๆนี้ ถ้าตีความจากคำของแรชฟอร์ดก็น่าจะอ่านได้ว่า บางทีอาการเจ็บของเขาไม่ได้หนักแบบสาหัสสากรรจ์อย่างที่คิด และก็พอมีลุ้นไม่น้อยว่าอาจได้เห็นแรชฟอร์ดกลับมาทันเกมเยือนเซบีย่าก็เป็นได้ ขณะเดียวกันก็มีประเด็นที่ถูกพูดถึงตามมา นั่นคือเรื่องของแนวทางการเล่นของอันโตนี่ที่เกมกับเซบีย่านั้น เจ้าตัวถือว่าเล่นได้เยี่ยมมากๆ และมีโอกาสจะเอาชื่อขึ้น scoreboard ด้วยซ้ำถ้าไม่โดนปฏิเสธโดยสามเหลี่ยมเสาคานซะก่อน แต่ประเด็นก็คือการที่อันโตนี่ดูเหมือนจะกลายเป็นจุดที่ผู้เล่นเซบีย่าเพ่งเล็งที่จะเล่นยั่วเย้าใส่ ซึ่งตัวของอันโตนี่ก็มีสไตล์การเล่นที่ยั่วเย้าต่อไม่แพ้กัน จนกลายเป็นช็อตที่จะใส่กับมาร์กอส อาคุนยาของเซบีย่าอยู่ครั้งหนึ่ง แต่สาระสำคัญก็คือบนลวดลายการเล่นที่เข้าทำนองเรียกแขกของอันโตนี่ในหลาย ๆ ครั้งมันทำให้สภาวะของเกมมันรุนแรง มีอุณหภูมิสูงขึ้นโดยใช่เหตุเปล่าๆหรือไม่ และในบางครั้งบางทีมันพาทีมเดินเข้าไปอยู่ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยงจะเสียเปรียบโดยไม่ใช่เหตุหรือเปล่า สไตล์การเล่นของอันโตนี่คือนักเตะที่มีทักษะอุดมด้วยความมั่นใจตามแบบฉบับแซมบ้า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันมาพร้อมกับความอ่อนอ้อนเบื้องล่าง โดยที่เจ้าตัวก็ทำตัวอยู่ในโหมดร่างกายต้องการปะทะอยู่เสมอ กับทุกจังหวะที่คิดว่าตัวเองโดนรังแก ซึ่งตรงจุดความของขึ้นง่ายของอันโตนี่นี่แหละที่เคยมีการวิเคราะห์กันว่าต่อไปจะเป็นปัญหาพอผู้เล่นทีมอื่นย่อมเห็นว่านี่คือหนึ่งในจุดเปราะบางของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่หากจี้ตรงจุดนี้ขึ้นมาจะทำให้ปีศาจแดงเสียเปรียบได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งและนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่คิดกันเอาเองเพราะแม้แต่เอริกเทนฮากเองก็พูดถึงสาเหตุที่เขาเปลี่ยนตัวอันโตนี่ออกมาที่ชัดมากๆนั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในมือของเราแทบเบ็ดเสร็จจากสกอร์นำ 2-0 เราเล่นกันในแนวทางที่ดีฉะนั้นคุณไม่ควรเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงในสถานการณ์ต่อสู้ส่วนตัวกับคู่แข่งมันไม่จำเป็นเลยคุณเร่งปฏิกิริยาให้คู่แข่งเดือดระอุขึ้นมาแล้วมันสุ่มเสี่ยงจะทำให้โดนไล่ออกดังนั้นผมจึงไม่ต้องการเสี่ยงคือมันถูกต้องนะครับกับตรรกะที่ว่าโดนคนอื่นเล่นแรงใส่ต้องตำหนิคนเล่นแรงสิแต่อีกอย่างที่คุณต้องเข้าใจด้วยว่าในชีวิตคนเราถูกต้องก็ไม่ได้แปลว่าจะทำให้ตัวเองปลอดภัยเสมอไปเหมือนการเล่นของอันโตนี่ที่คุณรักจะเล่นในแนวทางเรียกแขกแบบนั้นคุณก็ต้องรู้ด้วยว่าสถานการณ์ของเกมณตอนนั้นที่นำ 2-0 มันใช่เวลาที่จะยั่วเย้าเชิญให้องศาเกมมันเดือดขึ้นมาหรือเปล่าเข้าใจนะครับว่าสไตล์การเล่นของอันโตนี่มันสามารถเป็นอาวุธในการทำให้คู่ต่อสู้ตะบะแตกได้ทว่าที่เราเห็นมาตลอดตั้งแต่อันโตนี่ย้ายเข้ามาคือส่วนใหญ่จะเป็นตัวอันโตนี่ซะมากกว่าที่หลุดซะเองของเข้าตัวซะงั้นไปเชื่อว่าถ้าอันโตนี่โตในด้านวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่มากกว่านี้และเข้าใจประโยชน์สูงสุดของเกมการเล่นเพื่อทีมมากกว่านี้เขาจะวิวัฒนาการไปเป็นตัวรุกที่อันตรายระดับแถวหน้าของวงการได้ไม่ยากเลยล่ะครับส่วนเลขของเกมที่จะต้องไปเยือนเซบีย่าเพื่อตัดสินหาทีมเข้ารอบตัดเชือกในช่วงกลางสัปดาห์หน้าก็ต้องปล่อยมันเป็นเรื่องของอนาคตที่ยังมาไม่ถึงไปก่อนเพราะตรงหน้าที่รออยู่คือเกมลีกสุดสัปดาห์ที่ดีกรีความสำคัญไม่แพ้กันเนื่องจากมีผลต่อพื้นที่ top four ที่เป็นเป้าหมายหลักจริงจังของทีมในซีซั่นนี้ด้วยชื่อชั้นของ Nottingham Forest ย่อมไม่ใช่งานยากมากจนเกินไปนักสำหรับปีศาจแดงก็จริงทว่าด้วยภาวะที่ขาดตัวหลักค่อนข้างมากประกอบกับทางฟอเรสต์ได้เล่นในบ้านและต้องสู้สุดหัวใจเพื่อดิ้นรนหนีการตกชั้นซึ่งแฟนบอลก็น่าจะทราบดีว่าทีมที่อยู่ในสถานะกำลังหนีตายมักจะงัดเอาพลังงานพิเศษมาใช้ในช่วงท้ายซีซั่นได้อยู่บ่อยๆโดยในจุดที่เรื่องของอาการบาดเจ็บผู้เล่นเอริกเทนฮากเลือกจะมองในมุมที่เป็นแง่บวกว่าอย่างน้อยคือเรามีขุมกำลังเชิงลึกที่ใช้ทดแทนกันได้ซึ่งเราทำให้เห็นแล้วในเกมกับเซบีย่าแต่ในระหว่างนี้เราก็ต้องชนะเกมด้วยผมคิดว่าเรามีผู้เล่นที่ดีพอเมื่อเราเจอปัญหาอย่างอาการบาดเจ็บหรือโทษแบนเรายังมีผู้เล่นให้เลือกใช้มากพอพร้อมกันนี้เอริกเทนฮากก็กล่าวชมรายบุคคลเป็นพิเศษที่เล่นได้ดีในเกมเจอกับเซบีย่าอารอนวันบิซาก้าทำได้ดีมากๆอันโตนี่ก็เช่นกันซาบิเซอร์บรูโน่แล้วก็มาร์ซิยาลพวกเขาเหล่านี้ล้วนทำได้ยอดเยี่ยมในเกมล่าสุดของเราส่วนอัปเดตเรื่องของลุคชอและแม็กโทมิเนเอริกเทนฮากระบุว่าก่อนจะถึงเกมกับฟอเรสต์เรามีการซ้อม2 session ตอนนี้ผมยังไม่ทราบแน่ชัดว่ายังไงแต่มันเป็นไปได้ที่สกอตหรือลุคอาจจะได้กลับมาสู่ทีมแต่ยังไงผมก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ชัวร์หรอกนะส่วนคำถามที่ถามว่าอองโตนี่มาซิยาลจะพร้อมออกสตาร์ตตัวจริงต่อเนื่องเป็นเกมที่ 2 ในเกมกับฟอเรสต์สุดสัปดาห์นี้หรือไม่ก็อาจจะได้แต่มันก็ค่อนข้างเสี่ยงซึ่งตรงนี้เราไม่อยู่ในสถานะที่จะเสี่ยงได้มากนักเพราะเราไม่ค่อยมี option ให้ใช้งานมากนักในแดนหน้าทั้งแรดฟอร์ดกับการนาโชก็เจ็บอยู่ดังนั้นเราจึงต้องค่อนข้างระมัดระวังกับการตัดสินใจมากพอสมควรขณะที่คำถามที่นักข่าวถามเอริกเทนฮากเกี่ยวกับระดับพลังงานในการที่ยูไนเต็ดใช้ลงแข่งขันด้วยโปรแกรมที่ถี่แบบนี้ระดับพลังงานจะยังมั่นคงเสมอในทุกเกมเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด ตรงส่วนนี้เอริก เทนฮากระบุว่าแน่นอนและผมก็ยังเห็นด้วยว่าเราได้เปรียบในเกมยังไงนั่นเพราะยิ่งมีเกมให้เล่นมากเท่าไหร่มันก็เหมือนคุณได้ทำกิจวัตรประจำวันที่ถี่มากขึ้นเท่านั้นเราชอบลงเล่นเพราะมันจะได้เป็นที่ระบายพลังงานเราต้องการคว้าแชมป์อีกและเราก็ต้องทุ่มพลังงานลงไปให้เต็มที่ถ้าเราอยากจะจบซีซั่นโดยบทสรุปที่พูดได้ว่าประสบความสำเร็จต่อมานักข่าวยังได้ถามเทนฮากกับประเด็นการแข่งขันในพื้นที่ top four ว่าเขามองยังไงเมื่อถึงจุดนี้อย่างแรกเลยคือทุกเกมคือการต่อสู้ทุกเกมคือการช่วงชิงเพื่อให้ได้มาฉะนั้นคุณก็ต้องมีความพร้อมที่จะกระโจนลงไปในสังเวียนอย่างที่ผมบอกว่าเรามีขุมกำลังที่มากกว่าแค่11คนตอนนี้คือเวลาที่คนอื่นๆจะก้าวขึ้นมาเมื่อโอกาสของพวกเขามาถึงพวกเขาก็ต้องพิสูจน์ได้เห็นและมีส่วนร่วมในการผลักดันทีมอย่างที่ผมพูดเสมอว่าคุณต้องมีความพร้อมเป็นสารตั้งต้นซะก่อนไปต่อกันที่ประเด็นในเรื่องตลาดนักเตะที่สื่อยังคงเล่นกันตลอดทุกวันโดยรอบวันวันนี้ชื่อของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์ดีกรีแชมป์โลกของไบรตันถูกระบุว่าอยู่ในความสนใจของปีศาจแดงโดยฟาบริซิโอ โรมาโน่เลือกจะใช้คำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงจังมากขึ้นกับการมองดีลนี้ว่าเป็นไปได้ที่จะเดินหน้าเข้าหาตอกย้ำด้วย NBC Sport ที่เล่นข่าวเรื่องแม็กอลิสเตอร์เช่นกันว่านอกจากปีศาจแดงแล้วนั้นก็ยังมีเชลซีและลิเวอร์พูลอีก2ทีมที่จับตามองอยู่โดยในอีก 2-3 วันนี้รายงานของทาง NBC Sport ระบุว่าทั้ง3สโมสรจะมีโอกาสในการให้ตัวแทนของสโมสรไปพูดคุยกับตัวแทนนักเตะและตัวนักเตะเองเพื่อการขายไอเดียว่าแต่ละทีมมีโปรเจกต์สำหรับอนาคตแบบไหนและของใครจะตรงใจอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มากที่สุดส่วนสปอร์ตวันสื่อของฝั่งเยอรมันเลือกจะตีข่าวว่าปีศาจแดงมีการติดต่อโดยตรงกับตัวแทนของแรนดัลโคโลมัวนี่กองหน้าฟอร์มแรงของกัดบักเพื่อสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นซึ่งเคสนี้สื่อเลือกใช้คำว่าเป็นเป้าหมายที่ยูไนเต็ดจัดให้อยู่ในลิสต์ของผู้เล่นที่พวกเขามีโอกาสจะคว้าตัวมาร่วมทัพได้ไม่ยากและก็จะตอบโจทย์ปัญหากองหน้าตัวเป้าไปพร้อมกันในตัวขณะที่ความคิดเห็นน่าสนใจของคนในวงการมีในรายของพอสโคที่ออกมากล่าวแสดงความกังวลใจที่ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเสียคู่เซนเตอร์ตัวหลักอย่างวารานกับมาร์ติเนสไปเพราะอาการบาดเจ็บและมีแนวโน้มสูงมากที่เราจะได้เห็นการกลับมาของอดีตคู่เซนเตอร์ตัวจริงอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์และวิกตอร์ลินเดเลิฟโดยสโคถึงขั้นบอกว่าอาจกลายเป็นจุดพลิกผันของซีซั่นที่ทำให้2เดือนนี้ของปีศาจแดงคือหายนะได้เลยพูดตรงๆผมคิดว่าการไม่มีแรดฟอร์ดจะส่งผลร้ายกับทีมเท่ากับการไม่มีลิซานโดมาร์ติเนสบูโน่เฟอร์นันเดสหรือราฟาเอลวารานยิ่งคู่เซนเตอร์หายไปพร้อมกันแบบนี้แล้วโอกาสที่เราจะได้เห็นแม็กไกวร์กับลินเดเลิฟพูดตรงๆผมกังวลใจเพราะพวกเขาไม่ได้จับคู่กันมานานแล้วแต่ให้เลือกมองแง่ดีก็คิดซะว่าทีมน่าจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้คงไม่เป็นอะไรมากอย่างที่คิดหรอกมั้งปิดท้ายที่อัปเดตอาการบาดเจ็บของลิซานโดมาร์ติเนสที่มีรายงานออกมาเพิ่มเติมในช่วงประมาณ 4 ทุ่มเมื่อคืนนี้โดยเอสเตบันเอดูนักข่าว ESPN สายแนบชิดประเด็นที่เกี่ยวกับผู้เล่นอาร์เจนตินารายงานว่าลิซานโดมาร์ติเนสมีผลการตรวจร่างกายอย่างละเอียดออกมาแล้วว่ากระดูกฝ่าเท้าขวานั้นแตกหักและยังต้องรอการประเมินสถานการณ์ขั้นต่อไปเพื่อการตัดสินใจว่าเขาจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาหรือจะปล่อยให้เป็นการหายเองตามธรรมชาติในรูปแบบที่มีการดูแลอย่างถูกต้องส่วนเรื่องกรอบเวลาว่าจะหายหน้าไปจากทีมนานแค่ไหนไม่ได้มีการระบุออกมาทว่าถ้าใครพอจะทราบกันอาการบาดเจ็บบริเวณฝ่าเท้าที่กระดูกหักนั้นถือเป็นกรณีที่ร้ายแรงเนื่องจากเป็นจุดละเอียดอ่อนฉะนั้นกรอบเวลาในการรักษาก็น่าจะว่ากันที่หลักเดือนขึ้นไป ส่วนจะกี่เดือนนั้นก็ต้องรออัปเดตที่มากกว่านี้ แต่โอกาสจะปิดเทอมล่วงหน้า ถือว่าค่อนข้างตีไปได้เลยว่ามากกว่า 50% ขึ้นไปแน่ๆ ถือเป็นความเสียหายร้ายแรงต่อแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับเส้นทางที่เหลือของฤดูกาลนี้ และที่สำคัญเป็นเรื่องน่าเสียใจแทนลิซานโดร มาร์ติเนซที่ต้องโดนพากตัวจากสังเวียนการแข่งเพราะความโชคร้ายที่ได้รับในรูปแบบนี้อย่างแท้จริงครับ